ครับพี่น้องสู่คู่สู่คนนะครับ คลิปนี้บ่าว chon ก็เข้ามาป่ามันสำปะหลังนะครับ มันสำปะหลังอายุ2เดือนนะครับ2เดือนกับ1อาทิตย์นะครับ พี่น้องนี่ มันนี่แปลงนี่นะครับ รองพื้นด้วย มูลหมูอัดเม็ดนะครับ ฉีดด้วยน้ำหมัก จุลินทรีย์มูลหมูนะครับ แค่2รอบนะครับ เพราะว่ายังบ่ทันได้มีเวลา ฉีดพ่นอีกนะครับ เพราะว่าฝนนั่นตกหนักตกตลอดนะครับ ตกบ่มีมือหยุดนะครับ ช่วงเช้านั่นฝนตกนะครับ เลย ฉีดพ่นบ่ได้นะครับ พี่น้องสำหรับ จุลินทรีย์น้ำหมักมูลหมูนะครับ ซึ่งเพิ่งฉีดได้แค่2รอบนะครับ พี่น้อง แต่ต้นก็ถือว่างามสมบูรณ์เต็มที่อยู่นะครับสำหรับ รองพื้นด้วยมูลหมูอัดเม็ดนะครับเราจะมาเบิ่งกันนะครับ พี่น้องว่าหัวมันจะเป็นจังใดนะครับ มัน2เดือนกับ1อาทิตย์นะครับ จะเป็นจังใดเพราะว่าแปลงนี่บ่าว chon ปลูก ในช่วงประมาณวันที่18 19มีนาคมนะครับ2565ที่ ปลูกนะครับ ตอนนี้ก็นับอายุมันก็ได้2เดือนกับ1อาทิตย์นะครับ ประมาณ1อาทิตย์นะครับเราจะมาเบิ่งกันว่าหัวมันจะมีหรือยังนะครับ หรือว่ายังเป็นรากอยู่นะครับ ว่าตอบโจทย์ขนาดใดนะครับสำหรับในแปลงนี้เรามาเบิ่งกัน นะครับ แล้วจะแนะนำพี่น้องว่าเราควร ใส่ปุ๋ยระเบิดหัวได้หรือยังถ้าขนาดนี้นะครับ2เดือน กว่านี่นะครับ พี่น้องมาเบิ่งกันนะครับ จะดูนะครับ นี่นะครับ พี่น้องเป็นหัวแล้วนะครับนี่2เดือน นะครับ2เดือนหัวนะครับ นี่คือหัวเขานะครับ ถือว่า ได้หัวแล้วนะครับ เริ่มเป็นหัวนะครับสำหรับ มันอายุส่ำนี้นะครับ หัวขนาดนี้นะครับ พี่น้อง ก็ถือว่าได้หัวอยู่นะครับ เรามาเบิ่งนะครับ มาเบิ่งกันนะครับพี่น้อง เบิ่งกันอีกนะครับ ว่าจะเป็นจังไดนะครับ ถือรากเขาเลยนะครับ รากขาดอู้ตัวนี้นะครับ หัวตัวนี้ถือว่า ได้การเลยพี่น้องนะครับ หัว ใหญ่กว่านิ้วโป้งแล้วนะครับ2เดือนนะครับ ได้หัวขนาดนี้นะครับ พี่น้อง ก็ถือว่า ได้ผลดีอยู่นะครับสำหรับการฉีดถ้าหากเข้า ฉีด ตามกำหนดนะครับ หัวน่าจะโตยิ่งกว่านี้นะครับ พี่น้อง สำหรับมันหัวขนาดนี้ ก็ถือว่าตอบโจทย์ได้นะครับ มันอายุขนาดนี้นะครับ พี่น้อง สำหรับแปลงมันที่เฮาฉีดนะครับ ฉีดน้ำหมักจุลินทรีย์มูลหมูนะครับ ถ้าหากหัวมันได้ขนาดนี้นะครับ มัน2เดือนใส่ระเบิดหัวไปเลยนะครับ พี่น้องถ้าหากหัวมันได้ขนาดนี้แล้วนะครับเฮาก็ให้ระเบิดหัวไปเลยก็ได้นะครับ หากจะใส่นะครับ แต่ว่าบ่าวส้นบ่ได้ใส่นะครับ ปีนี้นะถือว่าจะไม่ใส่ปุ๋ยระเบิดหัวหรือปุ๋ยเคมีนะครับรองพื้นด้วยมูลหมูอัดเม็ดนะครับ แล้วก็ฉีดด้วยจุลินทรีย์น้ำหมักมูลหมูนะครับ พี่น้อง เพราะว่าปุ๋ยเคมีแพงจะบ่ใส่ลองเบิ่งนะครับสำหรับในปีนี้ว่าจะเป็นจังใดนะครับ กับคลิปนี้นะครับ พี่น้องจะมาพิสูจน์เบิ่งหัวมันในแปลงนี้2เดือนกับ1อาทิตย์นะครับ หัวมันก็ได้ขนาดนี้ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่พึงพอใจของบ่าวซนนะครับ ถ้าหากได้ฉีดจุลินทรีย์น้ำหมักมูลหมูให้อีกนะครับ ก็น่าจะดีกว่านี้นะครับ พี่น้องหัวมันนะครับ เพราะว่าฝนตกขนาดนะครับ มันก็สูงเต็มที่อยู่นะครับ ระดับเกือบถึงหน้าอกแล้วนะครับสำหรับมันแปลงนี่ของบ่าวซนนะครับก็งามพอสมควรอยู่พี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้บ่าวซนนำนะครับ แล้วค่อยมาพ้อกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ